สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่สนามวูดบอลเทศบาลตำบลสีถ้อยครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม G-Folk Woodball นะฮะ โดยเฉพาะ การ เล่นเกมแบบ G-Folk Par สามนะฮะ ซึ่งสมาชิกหลาย ๆ ท่านก็ ให้ความสนใจแล้วก็สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับข้อสงสัยมาเยอะอยู่นะฮะ ก็พยายามจะบอกให้ G-Folk ทำเป็นเอกสาร รายละเอียด แจกให้นะ แต่อย่างที่เคยเรียนกับทุกท่านไว้แล้วว่ามันเป็นเกมที่ยังมีการแก้ไขปรับปรุงอีกเยอะ แล้วก็ G-Folk Woodball เกมมันมีความหลากหลายมาก เพราะฉะนั้น จึงไม่สามารถทำเอกสารเป็นกิจจลักษณะได้นะครับ เพราะว่า เมื่อทำเอกสารไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ เขาเรียกว่า แก้ไขได้ยากนะ ซึ่งตอนนี้เรายังมีการปรับปรุงอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการสื่อสารโดยการทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ และคลิปนี้อย่างที่บอกไว้ครับ ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการบันทึก แต้มลงใน ใบบันทึกคะแนนของ G-Folk Woodball Par สามนะฮะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็อยากจะได้เอกสาร G-Folk Par สามไปให้กับสมาชิกได้ทดลองเล่นกันนะ ซึ่งเดี๋ยว G-Folk ก็จะส่ง ไฟล์ของเอกสารนี้ลงในไลน์กลุ่มนะแต่วันนี้เราจะมาแนะนำหน้าตาของเอกสารก่อน แล้วก็วิธีการบันทึก จะเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้ก็ นี่ครับเป็นเอกสารที่คิดว่าน่าจะปรับปรุงค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะฮะ เป็นใบบันทึกคะแนน จริงๆแล้วเนี่ยเกม G-Folk Woodball Par สาม ความตั้งใจของ G-Folk อยากจะตั้งเกมขึ้นมาสักเกมหนึ่งโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาเสียเวลา ในการติ๊กคะแนนหรือจดแต้มนะ เพราะว่า นักกีฬาจะได้มีสมาธิกับการเล่นได้อย่างเต็มร้อยครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ผมเคยไปเล่นวูดบอลเนี่ยผมจะเสียสมาธิไปกับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมจะเสียสมาธิไปกับการ จำคะแนนจดคะแนนนะฮะ เวลาตีเสร็จกลับมาจดจดเสร็จปุ๊บกลับไปเล่น มันเพี้ยนไปหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นทำให้อรรถรสในการเล่นวูดบอลของผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น ก็เลยคิดเกม G-Folk Woodball Par สาม ขึ้นมาโดยการเอา แบบฝึกหัดการซ้อมกีฬาวูดบอลนำมาทำเป็นเกม แล้วก็ ตัดจำนวนการตีให้น้อยลง แล้วก็ จำคะแนนได้กันแบบง่ายๆนะฮะ แล้วก็มีการวางแผนในการ เตรียมกันกับนักกีฬาว่าเราจะจดจำคะแนนยังไงให้มันง่ายต่อการเรียบเรียงนะ ก็เลยได้สรุปมาเป็นดังนี้ แต่ ในการแข่งขันจริงๆนะ มันจำเป็นจะต้องมีการบันทึกไว้เป็นข้อมูลหลักฐานด้วย เพราะว่าต่อไปในอนาคต G-Folk อยากจะผลักดันเกม G-Folk Woodball ให้เป็นเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับนักกีฬาได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องการสร้างมาตรฐานที่เป็นค่อนข้างจะเป็นสากลในแบบฉบับของ G-Folk ขึ้นมา จึงได้ออกแบบ ใบบันทึกคะแนนให้ เกม G-Folk Woodball Par สามนะแล้วก็ตรงนี้ครับหน้าตาของมันเรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ในเอกสารตรงนี้เรามันจะมีวันที่นะฮะวันที่ที่ทำการแข่งขันเราก็จะมีบันทึกไว้นะฮะแล้วก็สนามที่เราไปทำการแข่งขันนะอันนี้ช่องนี้จะเป็นสนามส่วนนี้จะเป็นรอบที่ทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกรอบที่หนึ่งรอบที่สองหรือรอบชิงชนะเลิศรอบรองชนะเลิศเราก็จะสามารถลงในช่องนี้นะส่วนกรุ๊ปก็คือกวนนั่นเองครับหากมีหลายๆกวนก็เราสามารถลงข้อมูลได้ว่าเราจะอยู่ในกวนหนึ่งกวนสองกวนสามกวนสี่ก็เขียนในช่องนี้ ในการบันทึกข้อมูลในการแข่งขันที่เป็นทางการควรจะบันทึกข้อมูลลงให้ครบทุกช่องนะฮะแต่ถ้าแข่งเปิดหมวกเล่นๆกันธรรมดาก็อันไหนปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านอันนั้นไม่ซีเรียสนะครับผมแต่นี่ฉบับเต็มนะครับแล้วก็ในการแข่งขันเราจะมีการบันทึกคะแนนให้กับนักกีฬาทั้งหมดห้าคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสามารถบันทึกการแข่งขันได้ห้าคนซึ่งเป็นจำนวนที่ G-Folk เห็นว่าในเกม G-Folk Woodball เป็นกลุ่มกวนที่เล่นแล้วสนุกที่สุดแล้วก็มีการ จัดสรรปันส่วนเงินรางวัลได้ลงตัวมากที่สุดนะฮะ ขอบคุณครับ <laughs> นี่ฮะ ก็ ตอนนี้ครับหลังจากที่เราได้ออกแบบเอกสารมาเรียบร้อยแล้วนักกีฬาทั้งห้าคนก็จะมีข้อมูลลง ในการจดบันทึกแบบนี้เลยนะฮะ ในช่องนี้นะฮะ number ลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็เป็นลำดับของนักกีฬานั่นเองส่วนในแต่ละลำดับก็จะมีชื่อจริงนามสกุลจริงนะฮะแล้วก็ nickname นะฮะชื่อเล่นหรือฉายานะฮะแล้วก็ทีมนะฮะใครอยู่ทีมไหนก็ลงในช่องนี้นะฮะฉายามีไหมถ้ามีอย่างเช่นครูชัย G-Folk นายอภิชัยใจวงครูชัย G-Folk ทีมปางปูเลาะน้องเลงทรายอะไรก็เขียนไปนะฮะก็ทั้งห้าคน ก็จะลงข้อมูลให้ครบนะฮะ ในเกม G-Folk Woodball นะฮะ G-Folk ก็เลยมีตั้งกติกาไว้ว่าถ้าใครลงเล่นเกม G-Folk Woodball อยากจะให้ตั้งฉายาของตัวเองไว้เพื่อสร้างตัวตนคนใหม่ที่อยู่ในเกมนะฮะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงก็ได้นะฮะก็เป็นเกมสนุกๆที่เราสามารถจดจำชื่อกันได้ง่ายให้เป็นฉายาไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ G-Folk จะเน้นที่เป็น nickname หรือฉายาส่วนชื่อนามสกุลจริงของแต่ละท่านนี่ G-Folk อาจจะไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของการบันทึกมากเท่าไหร่นะฮะเอาไว้ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้เราค่อยมาเจาะรายละเอียดกันนะฮะ หลังจากนั้นนะครับสกอร์ของแต่ละคนมันจะมีสองช่องนะครับอย่างเช่นเกรดที่หนึ่งเกรดที่สองเกรดที่สามเกรดที่สี่เกรดที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองมีทั้งหมดสิบสองเกรดเอกสารหน้านี้จะบันทึกได้หนึ่งเซตก็คือหนึ่งรอบสิบสองสนาม ในการจดแต้มนะฮะ สังเกตได้ว่าเราจะมีการขีดแบ่งสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกเป็นสอง สองส่วน ส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นแต้มที่สามารถเก็บได้ในแต่ละสนามนั่นก็คือแต้มที่สามารถเก็บได้สามแต้มสองแต้มหรือหนึ่งแต้มหรือศูนย์แต้มให้บันทึกอยู่ช่องด้านบนนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นแต้มรวมหลังจากที่เล่นสนามหนึ่งสนามสองสนามสามได้เท่าไหร่เราก็จะรวมด้านล่างยกตัวอย่างเช่นสนามที่หนึ่ง เก็บได้หนึ่งแต้มคะแนนรวมหนึ่งสนามก็คือหนึ่งแต้มสนามที่สองเก็บได้สองแต้ม คะแนนรวมสองสนาม ก็จะเป็นสามแต้มก็คือสองแต้มจากสนามนี้บวกกับอีกหนึ่งแต้มก็เป็นสามสนามที่สามไม่สามารถเก็บแต้มได้มีศูนย์แต้มรวมก็จะเป็นสามเท่าเดิมไล่กันให้ครบทั้งสิบสองสนาม ได้คะแนนเท่าไหร่ก็เขียนบันทึกลงในนี้ครับช่องรวมครับอันนี้จะเขียนตัวเลขว่าสมมุติว่าครบสิบสองสนามได้เก้าแต้มเราก็จะเขียนเก้าแต้มตรงนี้นะฮะ ให้ครบทุกคนครับนักกีฬาแต่ละคนก็จะรวมแต้มของแต่ละคนลงในช่องนี้หลังจากนั้นเราก็มาดูอันดับครับว่าใครที่สามารถเก็บแต้มได้มากที่สุด ก็ได้อันดับที่หนึ่งอันดับสอง สาม สี่ ห้าเรียงตามลำดับนะอันนี้ก็เป็นการบันทึกแต้มลงในเอกสาร แผ่นนี้ถ้าสมมุติว่าแข่งกันแล้วจบเกมมีแต้มเท่ากันอยู่สองคนยกตัวอย่างเช่นมีเก้าแต้มเท่ากันนะฮะก็ให้ทั้งสองคนนี้ไปตัดสินกันด้วยการชูตติ้งยิงห้าลูกใครเข้ามากกว่ากันในระยะที่ตกลงกันอาจจะเป็นสามเมตรสี่เมตรหรือห้าเมตรก็แล้วแต่นะฮะก็ถ้าใครยิงเข้ามากกว่าก็ได้อันดับที่ดีกว่าไปยกตัวอย่างเช่นอันดับที่หนึ่งมีสิบแต้มไม่มีใครเท่าอันดับที่สองมีเก้าแต้มสองคนสองคนนี้ต้องไปแข่งชูตติ้งกันใครชนะก็ได้อันดับสองไปใครแพ้ก็ได้อันดับสามส่วนอันดับอื่นๆก็ไล่เรียงกันไปตามลำดับ ในการแข่งขัน ถ้าแข่งแค่สิบสองสนามก็สรุปได้ในแผ่นเดียวเลยแต่ถ้าแข่ง ยี่สิบสี่สนามอันดับตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเซตแรกเราจะได้รู้ว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่และมีคะแนนเก็บเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นแผ่นที่สองเราก็จะนำเอา คะแนนสะสมของเซตแรกก็คือสิบสองสนามของแต่ละคนมาเขียนด้านหน้านี้ไว้ หลังจากนั้นก็จะเป็นคะแนนสมมติว่าสนามที่หนึ่งในรอบที่สองได้หนึ่งแต้ม คะแนนสะสมมีเก้าแต้มอยู่แล้วตรงนี้ก็จะบันทึกเป็นสิบแต้ม ไล่ต่อไปเรื่อยๆจนครบครบยี่สิบสี่สนามก็สรุปผลคะแนนรวมทั้งสิบสองสนามเท่าไหร่แล้วก็แรงกิ้งของแต่ละคนได้เท่าไหร่ก็สรุปตรงนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับลายเซ็นสำคัญมากครับถ้าเป็นแมตช์การแข่งขันที่อย่างเป็นทางการของ G-Folk นักกีฬาทุกคนจะต้องเซ็นกำกับรับรองยอมรับผลการแข่งขันโดยมีพยานหรือกรรมการหนึ่งคนเซ็นรับรองเท่ากับว่า ครบสมบูรณ์แบบในเรื่องของการจัดการแข่งขันแมตช์นั้นนะฮะอันนี้ก็คือเป็นใบบันทึกคะแนนนะฮะ ยกตัวอย่างเนี่ย ในการแข่งขัน ครั้งที่แล้วที่ผ่านมานะนี่จะเป็นผลการแข่งขันใบสกอร์ของ แมตช์ G-Folk Woodball สิบสองราศีที่วัดป่ากล้วยครับ อ่ แชมป์ในวันนั้นนี่รอบชิงชนะเลิศ นี่ฮะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะสนามวัดป่ากล้วยรอบชิงชนะเลิศนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ตรีศักดิ์เชียงแสนนะฮะอ่าตรีศักดิ์จากเชียงแสนทำคะแนนได้แปดคะแนนนะฮะอ่าพดุงพงษ์นะทำคะแนนจากทีมป่ากล้วยทำคะแนนได้สิบสี่คะแนน แล้วก็ พระหลวงกมลนะฮะจากป่ากล้วย ทำได้ห้าคะแนน อ่าป้ากาหลง นะฮะจากเชียงแสนทำได้สิบเอ็ดคะแนนแล้วก็ แสงเดือน จากป่ากล้วยทำได้สามคะแนนอันดับก็จะเป็นแชมป์ ประจำ เกมสิบสองราศีครั้งที่สองก็จะเป็นพดุงพงศ์ครับทำได้สิบสี่คะแนนได้อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองก็จะเป็นป้ากาหลงครับจากเชียงแสนได้สิบเอ็ดคะแนนได้อันดับสองครับแล้วก็อันดับสามจะเป็นตรีศักดิ์จากเชียงแสนมีแปดคะแนนอันดับที่สี่ก็จะเป็น พระหลวงกมลครับ ได้ห้าคะแนนเป็นอันดับที่สี่แล้วก็อันดับที่ห้าก็เป็นแสงเดือนครับได้ห้าคะแนนอันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศในวันนั้นครับก็ถือว่าวันนั้นก็สนุกสนานถ้าใครอยากจะรู้ว่าผลการแข่งขันตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปรอบชิงชนะเลิศ ในเกม G โฟร์ ฟุตบอลสิบสองราศีครั้งที่สองได้ที่สนามวัดป่ากล้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นใบบันทึกคะแนนครับก็ถือว่า เป็นการบันทึกง่ายๆแล้วก็ถ้าเกิดใครสามารถบันทึกได้คล่องแคล่วนะฮะในอนาคต อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ สำคัญอีกอันหนึ่งสำหรับ scorer ในการจดแต้ม G โฟร์ ฟุตบอลนั่นหมายความว่าสามารถทำรายได้จากการจัดกิจกรรมของ G โฟร์ ด้วย เพราะว่าถ้าท่านได้ไปเป็นกรรมการจดแต้มให้ท่านก็จะได้ห้าสิบบาทต่อหนึ่งรอบสิบสองสนาม นั่นก็คือเป็นข้อตกลงกันระหว่างเกม G โฟร์ ฟุตบอลครับนักกีฬาทุกคนถ้าต้องการมี scorer ก็คนละสิบบาทก๊วนหนึ่งมีห้าคนก็ห้าสิบบาท จ้าง scorer scorer เดินจดแต้มครบสิบสองสนามก็สามารถเป็นรายได้พิเศษให้กับสมาชิกที่ไปร่วมกิจกรรมในการจดแต้มได้นะฮะก็ถ้ายังไงก็ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้นะไม่เข้าใจตรงไหนก็ยินดีครับช่วงนี้ก็ต้องอาศัยการสื่อสารกับสมาชิกเยอะๆหน่อยนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ G โฟร์ ก็อยากจะหาโอกาส ไปเยี่ยมเยียนสมาชิกที่ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้เกม G โฟร์ ฟุตบอลด้วยถ้าสนามไหนมีการจัดกิจกรรมนะฮะถ้า G โฟร์ มีเวลาว่างหรือสะดวกไปจริงๆก็ จะพยายามไป ให้คำแนะนำที่สนามเลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามกันได้ถ้าพบปะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ทางโทรศัพท์ทาง ตัวจริงทางสื่อหรือว่าพบปะตรงไหนถามได้ถามเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็นำเอาเกม G โฟร์ ไปทดลองเล่นก็ สนุกหรือไม่สนุกอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ